ครับพวกเรา เอ่อจากศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชนะครับ
ค่ะสวัสดีนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินที่มาเยี่ยมชมตลาดน้ำนะคะ ที่เห็นอยู่นะตรงนี้นะคะ พวกเราทายาทมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศูนย์เฉลิมราชคลองแหนะคะ กลุ่มเยาวชนฆ้องปากแตก วันนี้นะคะ พวกเรามาทำกิจกรรมนะคะ เปิดหมวกนะคะ จัดโชว์ต่างๆมานะคะ เพื่อที่จะหาเงินไปสมทบทุนนะคะ ในการเปิดศูนย์เฉลิมราชของเราในเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมอบรมนะคะ ให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ ที่มีใจรักในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะเชิญร่วมบริจาคกับเราได้นะคะ มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยนะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ วันนี้น้องๆเยาวชนนะคะ จัดกิจกรรมจัดโชว์ต่างๆนะคะ เชิญร่วมบริจาคได้นะคะ
ครับลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องคนใดนะครับที่ มีความสามารถอยากอยากจะรำมโนรานะครับในวันอาทิตย์ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะมีการ ฝึกซ้อมทุกวันฟรีนะครับฟรีขอย้ำว่าฟรี
ฟรีค่ะ
นะครับท่านผู้แม่พ่อแม่พี่น้องคนใดมีลูกหลานที่สนใจทาง ด้านมโนรา
สนใจในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะเกี่ยวกับมโนรานะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ทั้งหมดนะครับ
พวกเราก็ ฝึกสอนกันนะคะ ที่ลานวัฒนธรรมของวัดคลองแหนะคะค่ะวันนี้น้องๆจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อจะหาเงินไปสมทบทุนนะคะ ในการเปิดศูนย์เฉลิมราชของเราในเดือนธันวาคมนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็จัดกิจกรรมนะคะ ในการฝึกสอนมโนราเหมือนกันนะคะ เชิญร่วมบริจาคได้นะคะ โชว์แรกของเรานะคะ น้องๆจะจัดโชว์ในชุดของกังนำนะคะ